สวัสดีครับ เอามาอัปเดตงานนะครับ ตัวที่เคยลงไว้นะครับ กัน โดนเติบนะครับ ที่บ่ได้เฮ็ดต่อนะครับ ก็เลย เอาหยิบขึ้นมานะครับ ได้ลำมานะครับ ลำเป็นลำ เก่านะครับ ลำเก่า สอกเบิงนะครับ เห็นมีเหลืออยู่เส้นหนึ่งนะครับ ก็เลยหยิบขึ้นมาซุบใส่นะครับ รางจับกล้องนะครับ รางจับกล้อง นะครับลำข้างในจะเป็นลำเหล็กนะครับ ข้างนอกเป็นอลูนะครับขอบลำโดยอลู โต19มิลนะครับ ข้างในเป็นลำเหล็กคอตแมนนะครับ ความโตของลำเหล็กอยู่ที่โตนอกนะครับ11มิลนะครับก็เป็นลำเบอร์2นะครับ12เกลียวนะครับ ความยาวของลำอยู่ที่20นิ้วนะครับ ความลำ20นิ้วนะครับ เก็บเสียงนะครับคนนี้ก็ของเก่านะครับ เก่าเก็บนะครับ เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่าง เหลือ แต่งนิดหน่อยนะครับแต่งลำกับบูทนะครับ ตอนนี้บูทกับลำ บ่เข้ากันปานใดนะครับผมก็สิ ส่งเขาลงกึ่งนะครับเขาไปกึ่งบูทนะครับ เขาไปกึ่งบูทแล้วก็ ส่งไอ้ ลำเหล็กของคอตแมนนะครับเพราะว่าคอตแมนเนี่ยเขาสิจ่อลู่ล่ม ไว้ตรงที่ปลายลำนะครับ ผมก็สิไปจ่อบูทนะครับเพื่อที่จะส่ง ตัวลำของลำเหล็กคอตแมนตัวเนี้ยยัดเข้าไปให้มันถึง ให้ลู่ทรงล่มของลำกับลู่ทรงล่มของบูทนะครับ ให้มันตรงกันนะครับเพื่อที่จะ ให้เข็มแท่งลูกนะครับนี่นะครับให้เข็มแท่งลูกนะครับ ดันลูกเข้าไปถึงเกลียวนะครับ ก้อนหน้านี้ ผมเคยเอาไปใส่ลำคอตแมนตัวนี้นะครับเอาไปใส่แล้วก็ ประกอบเป็นชุด MC นะครับยิ่งล่องเบิ่งกับกลุ่มบ่ค่อยดีนะครับ พอได้มาสังเกตเบิ่งแล้วนะครับสังเกตเบิ่งแล้ว เป็นที่ ลำนะครับเวลาตอนที่ผมเฮ็ดไอ้ MC ยิ่งนะครับ เข็มแท่งลูกนะครับแท่งลูกส่งเข้าไปว่าถึงเกลียวนะครับ เลยเฮ็ดให้เวลายิ่งออกไป ลูกกินเกลียวบ่เสมอนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอาจกินลูกกินเกลียวบ่เสมอก็เลยเฮ็ดให้ลูกเป๋นะครับกลุ่มบ่ค่อยดีนะครับ ก็เลย มานั่งวิเคราะห์แล้วนะครับ ก็เลย ตอนแรกผมว่าสิตัดลำนะครับตัดลำ ให้มันบ่มี หูทรงลมนะครับตัดให้มันถึงเกลียวนะครับ มานั่งวิเคราะห์แล้วบ่ดีนะครับก็เลย สิเอาบูทนะครับบูทไปกึ่งนะครับ บูททรงลูกนะครับ ไปกึ่งแล้วก็ เวลาแท่งลำเหล็กให้มัน สอดเข้าไป ให้รูทรงลมให้ไปตรงกันกับรูทรงลมของบูทนะครับ ก็เลยลูกก็สิดันเข้าไปถึงเกลียวนะครับเข็มก็สิแท่งลูกก็ดันเข้าไปถึงเกลียวนะครับ สิลองเบิ่งแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะออกมาดีนะครับ เกลียวตัวนี้ลำตัวนี้เป็นลำดีนะครับดีมากๆนะครับ ผมเก็บไว้ประมาณ 6-7 ปีนะครับ เก็บไว้ประมาณ 6-7 ปีลำยังดีอยู่เลยเหล็กดีนะครับบ่สนิมบ่มีกลิ่นเลยนะครับ มีสนิมจับบ่มีสนิมเกาะเลยนะครับ ดีมากๆนะครับลำยังใสปิ้งอยู่เลยนะครับ การใช้งานของลำนี้นี่แทบสิบ่ได้ใส่นะครับผมเอาไปใส่ MC แล้วก็ยิงนี่บ่เกิน20 นัดนะครับบ่เกิน20 นัดผมก็ถอดเก็บไว้เพราะว่ากลุ่มบ่ค่อยดีนะครับ รอบนี้นะครับมานั่งวิเคราะห์แล้วก็เลย เดี๋ยวสิ ลองเฮ็ดจังซี่ลองเบิ่งนะครับตามที่ เกินขึ้นมาให้ฟังแต่เบื้องต้นนะครับ กึ่งบูทนะครับยัดลำทองเหลืองยัดลำเหล็กนะครับของคอตแมนตัวเนี้ยเข้าไปนะครับให้รูทรงลมให้ไปตรงกับรูทรงลมของบูทนะครับให้ไปตรงกันแล้วก็ น่าจะดีขึ้นนะครับ ผมว่านะครับ นี่ครับบ้านๆนะครับงานเก็บของเก่าของเศษของเหลือนะครับเอามาต่อมาประกอบนะครับไว้ใส่เองนะครับ ฝากติดตามฝากดู ปืนกระบอกนี้ กันต่อไปนะครับ เซต ตอนไหนนะครับเดี๋ยวเสียมารีวิวกลุ่มกระสุนการยิงให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับขอบคุณครับ